อ่ามาต่อด้วยแบบฝึกหัด เก้าจุดหนึ่งสี่ นะคะ กระดาษรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแผ่นหนึ่ง กว้าง สิบแปด เซนติเมตร ยาว สามสิบ เซนติเมตร จะมีพื้นที่เท่าใด อ่า โจทย์ปัญหาเขาถามพื้นที่นะคะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม มุมฉากซึ่งกว้างมีด้านกว้างกับด้านยาวนะ ถ้ากว้างกับยาวแสดงว่าเป็นพื้นที่ของสี่เหลี่ยมอะไรลูก สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมมุมฉากมีอยู่สองชนิดก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัส กับสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะคะ อ่ะ เด็กๆตอบซิ ถ้ามีกว้างกับยาวเนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมอะไร ก็ต้องเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมคะ อ่ะ สี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมผืนผ้า พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าคืออะไรลูก พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ท่องว่าความ กว้าง คูณกับความ ยาวนะคะ อ่ะ เอาสูตรนี้มาใช้ในการหาพื้นที่นะ เขาถามพื้นที่นะคะ วิธีคิด พื้นที่ ของรูป สี่เหลี่ยม ผืนผ้า เท่ากับความกว้าง คูณด้วยความยาว ท่องสั้นๆก็คือกว้างคูณยาวนั่นเองนะคะ อ่ะ เท่ากับเท่าไหร่เนี่ย กว้าง สิบแปด นะคะ ยาว สามสิบ ดังนั้น กระดาษ รูป สี่เหลี่ยม มุมฉาก มีพื้นที่ เท่ากับ อ่ะ เอา สิบแปด คูณ สามสิบ ค่ะ สิบแปด คูณ สามสิบ อ่ะ คูณเยื้องแบบนี้ก็ได้เนาะ ดึงศูนย์ลงมานะคะ สาม แปด ยี่สิบสี่ ใส่สี่ ทดหน้า สอง สาม หนึ่ง สาม สี่ ห้า ได้ ห้าร้อยสี่สิบ นะคะ ห้าร้อยสี่สิบ หน่วยของพื้นที่ตรงนี้เป็นเซนใช่ไหม แสดงว่าหน่วยของพื้นที่ก็ต้องเป็นตารางเซนติเมตรนะคะ ตรจุดซมจุดนะคะ อ่ะ ตอบ ห้าร้อยสี่สิบ ตารางเซนติเมตร อ่ะ ได้แล้วข้อที่หนึ่งนะคะ เขาให้หาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากซึ่งกว้าง สิบแปด ยาว สามสิบ พื้นที่ก็เอากว้างคูณยาวนะคะ ได้แล้ว อ่ะ มาต่อด้วยข้อที่สอง ข้อที่สอง สนามหญ้ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ สิบห้า เมตร มีพื้นที่เท่าใด อ่ะ สนามหญ้ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ สิบห้า เมตรนะคะ จะมีพื้นที่เท่าใด พื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ท่องว่า ท่องว่ายังไงลูก ด้านคูณด้านนะคะ พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือด้านคูณด้านนะคะ อ่ะ วิธีคิด จากพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากับความยาวด้าน คูณความยาวด้าน ท่องย่อๆก็คือด้านคูณด้านนะคะ อ่ะ แต่ละด้านยาว สิบห้า ก็เอา สิบห้า มาคูณกันลูก สิบห้า คูณ สิบห้า นะคะ ดังนั้น สนามหญ้า มีพื้นที่เท่ากับ อ่ะ เอา สิบห้า คูณ สิบห้า ค่ะ สิบห้า คูณ สิบห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า ทดหน้า สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก เจ็ด อ่ะ บรรทัดที่สองเติม ศูนย์ หนึ่ง คูณ ห้า ได้ ห้า หนึ่ง คูณ หนึ่ง ได้ หนึ่ง ได้ ห้า ได้ สอง ได้ สอง นะคะ สิบห้า สิบห้า ได้ สองร้อยยี่สิบห้า หน่วยเป็นอะไร อ่า ความยาวเป็นเมตร ถ้าหน่วยพื้นที่ก็ต้องเป็นตารางเมตรนะคะ ตรจุดมจุดนะ ตอบ สองร้อยยี่สิบห้า ตารางเมตรนะคะ อ่ะ อ่ะ ข้อสามนะคะ หยกต้องการปูพรมเต็มพื้นห้องประชุมรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง สิบสี่ ยาว สิบเจ็ด เมตรนะคะ จะต้องปูพรมเป็นพื้นที่เท่าใด อ่ะ ปูพรมเต็มพื้นที่เลยนะคะ ฉะนั้นเราก็สูตรการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือความกว้างคูณความยาวเนาะ เราก็เอา สิบสี่ คูณ สิบเจ็ด นะคะ อ่ะ วิธีคิด พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่ากับความกว้างคูณความยาว อ่ะ ความกว้างคือ สิบสี่ ความยาวคือ สิบเจ็ด นะคะ กว้าง สิบสี่ ยาว สิบเจ็ด นะ อ่ะ ดังนั้น หยก ต้อง ปูพรม คิด เป็นพื้นที่ เท่ากับเราก็เอา สิบสี่ คูณ สิบเจ็ด อ่า เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ทดหน้า สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า นะคะ บวกกับ ศูนย์ หนึ่ง คูณ สี่ ได้ สี่ หนึ่ง คูณ หนึ่ง ได้ หนึ่ง ได้ แปด ได้ สาม ได้ สิบสาม อ่ะ ทดหน้า หนึ่ง ได้ สองร้อยสามสิบแปด นะคะ สองร้อยสามสิบแปด ตรงนี้เป็นเมตร แสดงว่าพื้นที่ก็ต้องเป็นตารางเมตรนะคะ ตรจุดมจุด ตอบ สองร้อยสามสิบแปด ตารางเมตร อ่ะ ข้อที่สี่นะคะ บ่อเลี้ยงปลามีพื้นที่ก้นบ่อเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า อ่ะ สมมุติว่าเป็นบ่อแบบนี้เนาะ ปึ๊บ อ่า พื้นที่ก้นบ่อคือพื้นที่ข้างล่างนี่นะคะ อ่ะ พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยเท่ากับ สี่สิบแปด ตารางเมตร ถ้าก้นบ่อนี้กว้างหก เขาถามว่าจะยาวเท่าไหร่นะ อ่า หกคูณอะไรได้ สี่สิบแปดละลูก หกแปด แสดงว่ายาวแปดนะคะ กว้างคูณยาวไง หกแปด สี่สิบแปด ก็จบก็ตอบยาวแปดนะคะ อ่า วิธีคิดคิดอย่างไร อ่า วาดรูปก้นบ่อมาคร่าวๆก่อนเลย อ่า สมมุติว่าตรงนี้เป็นบ่อเนาะ ใช้ไม้บรรทัดนะคะ วาดให้มันเป็นมุมฉากนะ อ่า อ่า แบบนี้นะคะ โอ้ เบี้ยว อ่ะ ตรงนี้นะคะ มีพื้นที่ สี่สิบแปด ตารางเมตร อ่ะ สี่สิบแปด ตารางเมตรนะคะ สี่เหลี่ยมพื้นผ้าก็ต้องมีมุมทุกมุมเป็นมุมฉากนะ ด้านกว้างตรงนี้ หก เมตร เขาถามว่ายาวเท่าไหร่นะคะ ยาวเท่าไหร่ อ่ะ พื้นที่ รูป สี่เหลี่ยมผืนผ้า เท่ากับอะไรลูก ความกว้าง คูณความยาวนะคะ อ่ะ กว้างหก ยาวต้องการหานะ พื้นที่รู้แล้ว พื้นที่รู้ว่าเป็น สี่สิบแปด เนี่ย หกคูณอะไรได้ สี่สิบแปด ลูก หกคูณแปด ใช่ไหมคะ อ่ะ เนื่องจาก สี่สิบแปด เท่ากับ หกคูณแปด ดังนั้น ก้นบ่อ มีความยาว แปด เมตร นะคะ แล้วเราก็ตอบ แปด เมตร เนี่ย พื้นที่ก็เท่ากับกว้างคูณยาว หกคูณอะไรได้ สี่สิบแปด ก็ต้องเป็น แปด นะ จบแล้วนะคะ อ่ะ ข้อที่ห้า นิรันดร์แบ่งที่ดินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งกว้าง สิบสอง เมตร ยาว ยี่สิบเจ็ด เมตร อ่ะ เป็นสี่ส่วนเท่าๆกันเพื่อปลูกผักสี่ชนิด แปลงปลูกผักแต่ละชนิดจะมีพื้นที่เท่าใด อ่ะ ข้อห้านะคะ นิรันดร์แบ่งรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า อ่ะ เราก็วาดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าขึ้นมาหนึ่งรูป สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ มุมทุกมุมต้องเป็นมุมฉากเนาะลูกเนาะ เขาบอกความกว้างมาแล้วว่ากว้าง สิบสอง เมตร แล้วก็บอกความยาวมาแล้วว่ายาวเท่าไหร่ลูก ยาว ยี่สิบเจ็ด เมตรนะคะ เขาจะแบ่งอันเนี้ยออกเป็นสี่ส่วนนะ อ่า เราก็ลองแบ่งคร่าวๆดูลูก นี่นะ อ่า ออกเป็นสี่แปลง แปลงที่หนึ่ง แปลงที่สอง แปลงที่สาม แล้วก็แปลงที่สี่นะคะ แบ่งออกเป็นสี่แปลงนะ แล้วแต่ละแปลงเนี่ยมีพื้นที่เท่าไร วิธีการเราก็ต้องหาพื้นที่ทั้งหมดก่อน ใช่ไหมคะ พื้นที่ทั้งหมดของแปลงนี้ก่อนนะ เสร็จปุ๊บ หาพื้นที่ทั้งหมดได้แล้วก็เอาไปหารอะไรคะ แบ่งออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน ก็ต้องเอาไปหารสี่นะ เราก็จะได้พื้นที่ของแปลงผักแต่ละแปลงนะคะ อ้าว พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่ากับ พื้นที่รูปสี่เหลี่ยม ผืนผ้า เท่ากับความกว้าง คูณความยาว อ่ะ กว้างเท่าไหร่ กว้าง สิบสอง ยาว ยี่สิบเจ็ด นะคะ เท่ากับ อ่ะ ครูเท่ากับต่อตรงนี้เลย สามร้อยยี่สิบสี่ ตารางเมตร อ่ะ คูณมาให้แล้วนะคะ แปลงผักมีพื้นที่ อ่ะ แปลงผักมีพื้นที่ เท่ากับ สามร้อยยี่สิบสี่ ตารางเมตรนะคะ แล้วเขาเป็นยังไงลูก แบ่งนะ แบ่งที่ดินเป็นสี่ส่วน เท่าเท่ากัน จะได้ส่วนละเท่าไรเราก็เอา สามร้อยยี่สิบสี่ หารด้วยสี่นะคะ อ่ะ สาม สอง สี่ หารสี่ สี่ แปด สามสิบสอง สี่ หนึ่ง สี่ หารแล้วได้ แปดสิบเอ็ด นะ แปดสิบเอ็ด ตารางเมตรนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ดังนั้น แปลงปลูกผักแต่ละชนิด มีพื้นที่ แปดสิบเอ็ด ตารางเมตรนะคะ ตอบ แปดสิบเอ็ด ตารางเมตรอ่า ข้อที่หก ข้อสุดท้าย พื้นห้องรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากกว้าง เจ็ด เมตร ยาว สิบสอง เมตร ต้องการปูเสื่อรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ใหญ่ที่สุดกลางห้อง บริเวณที่ไม่ได้ปูเสื่อมีพื้นที่เท่าไร อ่า เรามาดูนะ อันนี้ห้องกว้าง เจ็ด ยาว สิบสอง ใช่ไหมคะ ที่คุณครูไฮไลท์เนี่ยนะ กว้าง เจ็ด ยาว สิบสอง เมตรนะคะ ต้องการปูเสื่อ อ่า ปูเสื่อให้ได้ใหญ่ที่สุด ถ้าใหญ่ที่สุดก็ต้องเต็มความกว้างของห้องใช่ไหมแสดงว่าปูเสื่อเนี่ย เสื่อมีความกว้างเป็น เจ็ด ยาวก็ เจ็ด นะคะ อ่า เสื่อใหญ่ที่สุดก็คือ เจ็ด กับ เจ็ด เมตรนะคะ ปูลงไป เขาถามว่าบริเวณพื้นที่ตรงเนี้ยที่ว่างที่ไม่ได้ปูเสื่อเนี่ย เท่ากับเท่าไหร่ อ่า หายังไง วิธีการง่ายๆก็คือหาพื้นที่ของห้องทั้งหมดก่อน อ่า ดูคุณครูระบายสีนะ หาพื้นที่ของห้องทั้งหมดก่อน อ่ะแล้วก็ลบด้วยพื้นที่ที่ปูเสื่อ มันก็จะเหลือ ตรงนี้นะคะ เหลือช่องตรงนี้ก็คือพื้นที่ที่ไม่ได้ปูเสื่อนั่นเองนะ อ่ะสี่เหลี่ยมใหญ่ลบสี่เหลี่ยมเล็กนะคะ มองเป็นสี่เหลี่ยมสองลูก สี่เหลี่ยมของห้อง อ่า ห้องเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ หาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมห้อง ลบด้วยพื้นที่ของบริเวณปูเสื่อ มันก็จะได้พื้นที่ที่เหลือออกมานะคะ อ้าว เนื่องจากห้องกว้างเจ็ดเมตร และเสื่อที่ปู เสื่อที่ปูมันเป็นรูปอะไรลูก ตรงนี้เจ็ด ด้านนี้ก็เจ็ดนะคะ นี่ไง เจ็ดนะคะ แสดงว่า เสื่อที่ปูเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส แสดงว่าเสื่อที่ปูมีขนาดใหญ่ที่สุดยาวด้านละเจ็ดเมตร พื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากับความยาวด้าน คูณความยาวด้านลูก อ่า พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสคือด้านคูณด้านนะคะ ฉะนั้น ด้านก็คือเจ็ดใช่ไหม แสดงว่าเอาเจ็ดคูณเจ็ดลูก เจ็ดคูณเจ็ดก็เท่ากับ สี่สิบเก้า ตารางเมตรนะคะ อ่า ได้แล้ว ได้พื้นที่เสื่อแล้วเป็น สี่สิบเก้า อ่า หาพื้นที่ห้องดีกว่า พื้นที่ห้องนะคะ อ่า พื้นที่จากรูป อ่ะ จากรูป หาพื้นที่ ห้อง จาก ความ กว้าง คูณความยาว เพราะ ห้องคือสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองนะคะ หาพื้นที่ห้องหรือว่าเขียนว่าหาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ได้อะ สี่เหลี่ยม ผืนผ้า นะคะ จะเขียนว่าหาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าข้างบนก็ได้ หรือว่าจะเขียนว่าหาพื้นที่ห้องก็ได้นะ ความกว้างคูณความยาวนะคะ เอาละ ห้องกว้างเจ็ดยาวสิบสองนะคะ เจ็ดคูณสิบสองก็เท่ากับแปดสิบสี่ใช่ไหม สิบสอง เจ็ด แปดสิบสี่ ตารางเมตรนะคะ อ่า พื้นที่ห้องก็ได้แปดสิบสี่ตารางเมตร ดังนั้น ได้แล้วนะ ได้พื้นที่ห้อง กับพื้นที่ปูเสื่อ เราก็เอามาทำยังไงกันลูก เอาพื้นที่ห้องลบกับพื้นที่ปูเสื่อ ก็จะเหลือพื้นที่ที่ไม่ได้ปูใช่ไหมคะ อ่า ดังนั้น บริเวณ ที่ ไม่ ได้ ปูเสื่อ มีพื้นที่ เท่ากับเอาพื้นที่ห้องลบกับพื้นที่ปูเสื่อค่ะ แปดสิบสี่ ลบ สี่สิบเก้า ก็เท่ากับ สามสิบห้า หน่วยเป็นตารางเมตรนะคะ ตอบได้แล้ว ข้อนี้ก็เลยตอบ สามสิบห้า ตารางเมตร เออ เหลือเยอะเลยนะ ตอบ สามสิบห้า ตารางเมตรนะคะ